คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันดึกเลยนะทุกคน ดึกๆอย่างนี้ก็มาเล่นเกม Mahjong Way สองกันหน่อยนะ ก็ไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้นะ Jackpot Time จะได้แจ้งเข้ากลุ่มไปแค่รอบเดียวนะทุกคน เป็นรอบเที่ยงเนาะเพราะว่าวันนี้หมกก็ไม่ว่างนะ แล้วแอดมินในกลุ่มก็น่าจะไม่ค่อยว่างกันนะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยได้แจ้งนะ ก็เลยได้แจ้งไปแค่รอบเดียวนะอ่ะวันนี้รอบนี้ก็ตามเพื่อนๆแล้วกันนะ ในกลุ่มตามเอาอาศัยตามเขาเอาอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็เอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มเนาะอ่ะเนี่ยสมมติบางวันเหมือนวันนี้ที่อ่าไม่ได้แจ้งเกมเข้าไปเนาะก็อาจจะไปเล่นตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะอ่ะเพื่อนๆเล่นอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะอ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนสี่ร้อยบาทนะก็เริ่มกันที่เบ็ดสิบเลยดีกว่าอ่าวันนี้ก็ตอนแรกว่าจะเล่นสาวถ้ำนะทุกคน คือเราจะตามเพื่อนในกลุ่มนะ แต่ว่าวันนี้สาวถ้ำก็แตกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วคนในกลุ่มก็เล่นเยอะนะ เราก็เลยอ่ะขอปลีกวิเวกมาเล่นมาจองสองละกัน เผื่อแบบถ้าเราไปตามสาวถ้ำเขาเราอาจจะไม่ได้แตกเหมือนเขาก็ได้นะ มันก็แล้วแต่นะทุกคน บางทีเขาเล่นแตกเราก็เล่นไม่แตกนะ คือเราต้องดูด้วยนะว่ามีคนเล่นเยอะหรือเปล่า ถ้ามีคนเล่นเยอะแล้วเราก็ ถ้าเราตามไปเราก็อาจจะเกลือนะ มีสิทธิ์เกลือสูง
二条。
สามสิบหมุนนี่ขอเข้าฟรีสักรอบหนึ่งก็โอเคแล้ว ขอกำไรหน่อยก็ได้ ถ้าจะไม่เข้าฟรีเอา เอ้ย เอาทีพูดปุ๊บก็คือเข้าปั๊บ
二条。
อื้อหืออื้อหือไม่ได้ห้าจุดไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วห้าจุดนี่คือแบบกรอบทองเรียงเป็นแถวเลยอะสามช่องเอ้ยถุยช่องสาม โอ้โห โอ้โหยังได้อยู่ห้าขีดคูณสี่ แต่ว่าได้อยู่ร้อยกว่าบาทนี่น้อยมากเลยนะทุกคน อืม ได้เพิ่มมาอีกร้อยหนึ่ง เป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท โอ้โห เป็นสิบได้สองร้อย อ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้กำไรมาสามร้อยแล้วนะ จากทุนสี่ร้อยไม่ขาดทุนก็ดีแค่ไหนแล้ว ยังพอได้ไปต่อ อืมว้าวว้าวว้าว อืมหนึ่งบาท โอ้โห โอ้โห ปรับเบ็ดดีกว่าวะ ลองเบ็ดยี่สิบดูนะ เหลืออยู่หกร้อยแล้วไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว เข้าฟรีก็ยังได้อยู่สองร้อยกว่าบาทยังไม่ถึงสามร้อยเลยอ่ะเข้าฟรีอ่ะ อือหือ สองขีด โอ้โหห้าขีด อื้อหือห้าจุดแม่งลงมาไม่ถึง คอมโบอีกรอบเดียวห้าจุดก็ถึงแล้ว เหลือสองร้อย หมดหมด โอ้โหอุ้ย อื้อหือ กว่าจะเข้า โหคิดว่าจะหมดซะแล้วนะทุกคนเหลือเจ็ดสิบไอ้เหี้ย แล้วคือแบบ มือสู้มาก ใกล้จะถุยตังใกล้จะหมดอยู่แล้วก็ยังจะฝืนกดเบ็ดยี่สิบต่อนะทุกคนอย่าหาทำนะแบบเนี้ย ถ้ามันไม่เข้าฟรีนี่คือจบเลยนะ อืม สวยวายสี่ตัวไปดิอุ้ยพันแปด เอ้า เอ้า <sighs> อะไร ยังได้ต่ออยู่ อืม สวย สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ไม่รู้ไปได้ช็อตไหนนะ เพราะว่าช็อตที่เรา reload เมื่อกี้ก็ได้มาพันแปด อ่า ยังได้อยู่ห้าขีด สวย เออ สองขีดต่อ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ถึงสามพัน อีกหกสิบบาท อ่ะ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ไม่ถึงสามพัน ก็เอาแค่นี้แหละ ยังไงทุนเราก็สี่ร้อยนะ เราได้กำไรมา สองพันห้าร้อย นะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เราก็ปั่นเบ็ดยี่สิบมาเกือบตายนะ โชคดีที่เข้าฟรีให้พอดีเลย อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ โมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย